สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสอง วันนี้วิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสอง ก็มาพบกับ การเรียนกับคุณครูพรจันทร์ ปรุงปลื้มอีกครั้งนะคะ ในหัวข้อการเขียนจดหมายค่ะ นักเรียนรู้จักจดหมายไหมคะ ก็คงจะจำได้ว่าในตอนที่เราเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนั้น เราเคยได้ฝึกเขียนจดหมายถึงคุณครูนะคะ ซึ่งจะเป็นจดหมายลาป่วย และจดหมายลากิจ นักเรียนยังพอจะจำได้ไหมคะ อาจจะยังจะพอจะจำได้ หรือจำได้น้อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามาเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จดหมายคืออะไรคะ จดหมายหมายถึง หนังสือที่มีไปมาถึงกัน ในสมัยก่อนนะคะ หากเราจะติดต่อสื่อสารกันนะคะ โดยที่เราอยู่กันคนละต่างจังหวัดคนละอำเภอ เราจะใช้จดหมายนี้ในการสื่อสาร เนื่องจากเราไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีไลน์ ไม่มีแชทนะคะ เราก็ใช้การเขียนจดหมายนี่แหละค่ะ ในการติดต่อสื่อสารหรือเอ่อแจ้งอะไรให้กับผู้ที่เราต้องการสื่อสารทราบค่ะ จดหมายคืออะไรนะ พอจะจำได้ไหมคะ จดหมายคือหนังสือที่ผู้หนึ่งมีไปถึงผู้อื่น เพื่อติดต่อเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว ธุรกิจการงาน การค้าขายหรือราชการ ซึ่งเราจะจำแนกเป็นสี่ชนิดค่ะ ชนิดแรกเราเรียกว่าจดหมายเอกชน หรือจดหมายส่วนตัว ชนิดที่สอง จดหมายธุรกิจการค้า ชนิดที่สาม จดหมายกิจธุระ และชนิดที่สี่ จดหมายราชการค่ะ ส่วนประกอบของจดหมายนะคะ ก็จะมีดังนี้ ส่วนหัว ก็จะมีที่เป็นที่อยู่ของผู้เขียน วันเดือนปีที่เขียน เรื่องที่เขียน คำขึ้นต้น สิ่งที่ส่งมาด้วย ถ้าเกิดมีนะคะ ส่วนประกอบส่วนที่สองของจดหมาย เราเรียกว่าส่วนเนื้อหาค่ะ มักจะบอกสาเหตุของการเขียนจดหมาย เป็นการเขียนเพื่อบอกวัตถุประสงค์ของจดหมาย เช่น ลาป่วย ลากิจธุระ หรือ ติดต่อกิจธุระกับเพื่อน คิดถึงเพื่อนมาก หรือขอเงินคุณพ่อคุณแม่นะคะ ส่วนประกอบส่วนที่สามของจดหมาย เราเรียกว่าส่วนความลงท้ายค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยคำลงท้าย ลายมือชื่อ และตำแหน่งค่ะ การใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายในจดหมายนะคะ คำขึ้นต้นเราต้องเขียนให้ถูกต้องตามชั้นตามฐานะของบุคคลที่เราเขียนไปถึงเพราะการใช้ภาษาไทยมีระเบียบในการใช้คำขึ้นต้นแก่บุคคลต่างกันค่ะ หากเรา เขียนจดหมายถึงเพื่อนนะคะบุคคลในวัยเดียวกันนะคะหรือบุคคลทั่วไปเราจะขึ้นต้นด้วยคำว่าถึง ต่อไปคำว่าเรียนนะคะเราจะใช้กับผู้ใหญ่หรือบุคคลที่เรายกย่องเช่นญาติผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่าหรือคุณครูค่ะ กราบเรียนเราจะใช้กับ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือบุคคลที่เรานับถือมากนะคะ ขอถวายพระพรนะคะ เป็นการที่พระภิกษุสามเณรนะคะเขียนจดหมายถึงพระราชาพระราชินี หรือเจ้านายชั้นสูงค่ะ ต่อไปนะคะเจริญพรมายังนะคะก็ภิกษุสามเณรนะคะเขียนจดหมาย มายังข้าราชการหรือบุคคลทั่วไปนะคะ ส่วนคำลงท้ายก็เช่นกันมีความสำคัญเช่นกันเราต้องเขียนให้ถูกต้องตามชั้นฐานะของบุคเราที่ของบุคคลที่เราเขียนไปถึงค่ะ คำว่าขอแสดงความนับถือเราจะใช้กับข้าราชการและบุคคลทั่วไป ในฐานยกย่องนะคะเช่นคุณครูและนักเรียนเขียนจดหมายลาป่วยหรือลากิจ นะคะส่งมาให้คุณครูนักเรียนก็จะเขียนคำลงท้ายว่าขอแสดงความนับถือ ต่อไปค่ะขอแสดงความนับถืออย่างสูงใช้แก่ข้าราชใช้แก่ข้าราชการขั้นอธิบดีนะคะขอแสดงความนับถืออย่างสูงก็ใช้แก่ประธานองคมนตรีนายกรัฐมนตรีประธานศาลฎีกานะคะโดยความเคารพนะคะ ก็ใช้แก่บุคคลที่เคารพหรืออาจเติมคำว่าอย่างยิ่งหรืออย่างสูงต่อท้ายก็ได้ตามความเหมาะสมค่ะ แต่ถ้าหากเป็นคนที่เราสนิทใกล้ชิดกันมากเราก็จะใช้คำที่ต่างจากนี้ตามความเหมาะสมเช่นด้วยความรักยิ่ง ด้วยความเคารพรักหรือรักและคิดถึงค่ะ องค์ประกอบของจดหมายนะคะโดยทั่วไปก็จะมีอยู่ประมาณหกองค์ประกอบ องค์ประกอบแรกก็คือที่อยู่ของผู้เขียนค่ะ ถัดมาก็จะเป็นวันเดือนปีที่เขียนจดหมายต่อไปเป็นคำขึ้นต้นนะคะแล้วก็ เป็นเนื้อหาก่อนนะคะมีคำลงท้ายแล้วก็ จบลงด้วยชื่อของผู้เขียนค่ะ หลักทั่วไปในการเขียนจดหมายนะคะ หนึ่ง เราต้องเขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบที่นิยมใช้กันค่ะ สอง ใจความในจดหมายจะต้องชัดเจน ครบถ้วน สมบูรณ์ สาม เราต้องเลือกใช้กระดาษเขียนจดหมายและซองจดหมายสีสุภาพนะคะ สี่ ใช้ภาษาถูกต้องและเหมาะสมกับบุคคลค่ะ เช่นเขียนจดหมายถึงครูก็เรียนคุณครูที่เคารพ ไม่ใช่สวัสดีครูแมวที่รักอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ถือว่าไม่เหมาะสมค่ะ ห้า เราต้องเขียนด้วยลายมือที่สวยงาม สะอาดเป็นระเบียบ อ่านง่าย หากพิมพ์ก็ต้องพิมพ์อย่างเป็นระเบียบเช่นเดียวกันค่ะ การเขียนจดหมายนะคะ เรามาดูชนิดแรก จดหมายส่วนตัว จดหมายส่วนตัวนั้น เราเขียนถึงผู้คนที่สนิทสนม อาจจะหมายถึงเพื่อน ญาติผู้ใหญ่ หรือบุคคลที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อไต่ถามทุกสุข เล่าเรื่องราว ถ่ายทอดเหตุการณ์ หรือแจ้งข่าวสารต่างๆค่ะ บุคคลที่เราสนิทด้วยมีใครบ้างคะ ที่เราสามารถที่จะเขียนจดหมายส่วนตัวได้ มีพ่อแม่ค่ะ มีญาติผู้ใหญ่ มีพระสงฆ์ มีเพื่อนค่ะ จดหมายเอกชน หรือจดหมายส่วนตัวนะคะ เป็นจดหมายที่ติดต่อกับคนที่เราคุ้นเคย เพื่อส่งข่าวคราว ถามทุกสุข เล่าเรื่องราวต่างๆ เป็นการติดต่ออย่างไม่เป็นทางการ เช่น จดหมายเล่าเรื่องราว ทุกสุข จดหมายแสดงความยินดี หรือเสียใจ ขอบคุณ หรือขอโทษ ในกรณีต่างๆเป็นต้น อาจจะเป็นจดหมายถึงเพื่อน ถึงคุณพ่อคุณแม่ ถึงญาติผู้ใหญ่ เป็นจดหมายที่มีความเป็นส่วนตัว การใช้ภาษาจึงจะมีความเป็นกันเองมากกว่าจดหมายอื่นๆค่ะ รูปแบบการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ในส่วนนี้นี่คือจดหมายใช่ไหมคะ กระดาษต้องใช้กระดาษที่สุภาพ สีไม่ฉูดฉาดนะคะ อ่ามาดู ลำดับที่หนึ่งที่อยู่นะคะ ที่อยู่ให้เขียนระหว่างกึ่งกลางของกระดาษด้านขวามือ โดยเขียนที่อยู่ของผู้เขียนเช่น ยี่สิบสอง ทับ หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบหก หมู่แปด ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เจ็ดหมื่นสี่พัน นะคะ เราจะมาเขียนในส่วนนี้นะคะ ที่อยู่ค่ะ ต่อไปส่วนที่สองวันเดือนปี ให้เขียนตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษค่ะ เช่น เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราไม่ต้องเขียนว่าวันที่เก้านะคะ ให้เขียนว่า เก้า ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ต่อไปค่ะ ตรงนี้เราต้องเว้นไว้เหมือนกับที่ว่าเราขีดเส้นหน้านะคะ เว้นโดยประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ คำขึ้นต้น เว้นจากขอบด้านขวามือเข้ามาประมาณหนึ่งนิ้ว คำขึ้นต้นใช้อะไรบ้างคะ หากเป็นจดหมายส่วนตัวถึงเพื่อน ก็อาจจะบอกว่า ขิมเพื่อนรัก ใช่ไหมคะ หรือ เรียนคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพ เรียนคุณปู่คุณย่าที่เคารพ นะคะ ต่อไปค่ะ เนื้อความจดหมาย เราจะเขียนย่อหน้าตามใจความสำคัญนะคะ ส่วนใหญ่จะมีประมาณสองย่อหน้านะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนที่ห้า คำลงท้าย ซึ่งเราจะต้องเขียนตรงกับวันที่ค่ะ คำลงท้าย หากเป็นจดหมายส่วนตัวเราเขียนถึงเพื่อน อาจจะใช้คำว่ารักและคิดถึง แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่เราสนิทสนมด้วย คุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นคำว่าด้วยความเคารพ หรือด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ และส่วนที่หกค่ะ ลงชื่อผู้เขียน เขียนกึ่งกลางของคำลงท้ายค่ะ เวลาเขียนหักเป็นจดหมายถึงเพื่อน อาจจะบอกว่า ขิม หรือซินมีนะคะ อาจจะไม่ต้องใส่นามสกุลก็ได้นะคะ คำขึ้นต้น คำลงท้าย และการใช้สรรพนามแทนบุคคลในการเขียนจดหมายส่วนตัวค่ะ อ้าว หากผู้รับเป็นพ่อแม่ คำขึ้นต้นก็จะเป็นกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพ ส่วนคำลงท้ายก็จะเป็นด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ และคำสรรพนามแทนบุคคล หากเป็นผู้เขียนก็คือผู้เขียนจดหมาย อาจจะใช้คำว่าผม กระผม หนู ลูก น้องขิม น้องแทน นะคะ หรือ มีใครอีกคะ อ่า อันดา ผู้รับก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ต่อไปหากผู้รับเป็นญาติผู้ใหญ่ค่ะ เราก็จะขึ้นต้นนะคะ คำขึ้นต้นก็จะเหมือนกับ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ กราบเท้าคุณย่าที่เคารพ ส่วนคำลงท้ายเช่นกันค่ะ ด้วยความเคารพอย่างสูง ชื่อผู้เขียนก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ผู้รับก็ลำดับญาติเช่น น้าลุงอายายปู่ย่าตานะคะ จำไว้ว่าหากผู้รับเป็นพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่คำขึ้นต้นเหมือนกันค่ะ คำลงท้ายก็เหมือนกันค่ะ สรรพนามแทนผู้เขียนก็เหมือนกันค่ะ ส่วนที่แตกต่างก็อาจจะเป็นชื่อผู้รับนะคะ ต่อไปค่ะ หากผู้รับเป็นพระสงฆ์นะคะ เราก็จะใช้คำขึ้นต้นว่านมัสการ และลงท้ายว่าขอนมัสการมาด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ สรรพนามแทนตัวผู้เขียนจดหมาย ผม กระผม ดิฉัน ส่วนผู้รับเราจะแทนว่าพระคุณท่าน ท่าน พระคุณเจ้านะคะ ต่อไปหากผู้รับเป็นเพื่อนนะคะ เราก็จะใช้คำว่า สวัสดีแทนเพื่อนรัก สวัสดีพลเพื่อนรัก และคำลงท้ายก็รักและคิดถึง ผู้เขียนนะคะ สรรพนามแทนตัวผู้เขียนอาจจะเป็นฉัน เป็นเราใช้ชื่อเล่นก็ได้นะคะ ส่วนชื่อสรรพนามแทนตัวผู้รับก็เธอ คุณนะคะ หรือชื่อเล่นเขาก็ได้ หากเขียนจดหมายถึงน้องล่ะคะ ก็เหมือนกับเพื่อนล่ะค่ะ สวัสดีนะคะ น้องอะไรดีนะ สวัสดี น้องแท้งเพื่อนรักนะคะ แล้วก็คำลงท้ายรักและคิดถึง นักเรียนพอจะสังเกตเห็นแล้วยังคะ เพื่อนกับน้องคำขึ้นต้นเหมือนกัน คำลงท้ายเหมือนกันนะคะ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่คำขึ้นต้นเหมือนกัน คำลงท้ายเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ค่ะ เอามาดูนะคะ ส่วนแรกตรงนี้เราเรียกว่าอะไรนะคะ ที่อยู่นะคะ ก็ต้องเขียนมานะคะ เขียนมาอย่างละเอียด บ้านเลขที่เท่าไหร่ อยู่หมู่อะไร ตำบลอะไร อำเภออะไร จังหวัดอะไร แล้วอย่าลืมเขียนรหัสไปรษณีย์ด้วยนะคะ อ้าว วันที่ ส่วนที่สอง วันที่ก็เขียนไปเลยค่ะ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไปคำขึ้นต้นค่ะ จำได้ไหมคะเด็กๆ นี่ นี่เราเขียนจดหมายถึงคุณปู่ เราก็ใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณปู่ที่เคารพ ต่อไปนะคะ ส่วนเนื้อความหรือใจความนะคะ อาจจะมีสองใจความ สามใจความก็ได้ แล้วแต่เนื้อหา อ่า เราลงมาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ ใจความแรกนะคะ หนูได้รับของฝากจากคุณปู่แล้วนะคะ มะม่วง มะนาว น้ำพริก ทุกอย่างอร่อยเหมือนเดิมค่ะ โดยเฉพาะมะม่วง ปีนี้หวานมากเลยค่ะ ที่ขอนแก่น สถานการณ์โควิดเป็นอย่างไรบ้างคะ ที่สมุทรสาคร มีการแพร่ระบาดหนักมาก หนูไม่ได้ไปโรงเรียนมาหลายเดือนแล้ว คุณปู่อยู่ทางนั้น ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าโรคระบาดนี้หมดไป หนูจะกลับไปเยี่ยมคุณปู่นะคะ สุดท้ายนี้ หนูขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดดลบันดาลให้คุณปู่มีความสุข และมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ และก็คำลงท้ายก็คือ ด้วยความเคารพอย่างสูง แล้วก็ชื่อผู้เขียนพัชรีใจดีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงเพื่อนนะคะส่วนแรกด้านบนก็จะเป็นที่อยู่เหมือนเดิมนะคะอย่าลืมนะคะว่าเราต้องใส่รหัสไปรษณีย์ด้วยค่ะถัดมาก็จะเป็นวันเดือนปีที่เราใช้เขียนจดหมายต่อไปสิ่งที่แตกต่างไปนะคะก็คือคำขึ้นต้น ขวัญข้าวเพื่อนรักนะคะต่อไปเนื้อความ จดหมายฉบับนี้เป็นฉบับแรกที่เราเขียนถึงเธอสบายดีหรือเปล่าโรงเรียนใกล้สอบหรือยังโรงเรียนเราจะสอบในสัปดาห์หน้าแล้วคิดถึงตอนที่เธอติวหนังสือให้เรานะไม่อย่างนั้นเราคงทำข้อสอบไม่ได้ที่นี่มีเพื่อนคนหนึ่งช่างพูดและชอบชวนเราอ่านหนังสือการ์ตูนเหมือนเธอเลย พอเราได้เล่นด้วยก็ทำให้คิดถึงเธอขึ้นมาถ้าโรงเรียนปิดเทอมเราจะกลับต่างจังหวัดไปเล่นกับเธออีกนะ สุดท้ายนี้เราขอให้เธอมีความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะรักและคิดถึงเพชรีใจดี นะคะเป็นยังไงคะคำลงท้ายเหมือนกับที่เราเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่คุณปู่ไหมคะไม่เหมือนนะคะ ต่อไปรูปแบบการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายนะคะจ่าหน้าซองจดหมายซองจดหมายก็ต้องใช้สีที่ไม่ฉูดฉาดสุภาพนะคะส่วนนี้เราเรียกว่าชื่อและที่อยู่ของผู้ฝากนะคะเขียนอย่างชัดเจนเลยค่ะแล้วก็เขียนรหัสไปรษณีย์ด้วยในตัวอย่างนี้ผิดนะคะรหัสไปรษณีย์จะต้องมีห้าหลักค่ะต่อไปชื่อที่อยู่ผู้รับเราต้องเขียนละเอียดเช่นกันหากเราเขียนไม่ละเอียดตกหล่นไปไปรษณีย์ก็ไม่สามารถที่จะส่งไปส่งจดหมายไปให้ผู้นั้นที่เราต้องการติดต่อได้นะคะแล้วอย่าลืมรหัสไปรษณีย์สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดวงตราไปรษณียากรหรือที่เรารู้จักกันในนามของสแตมป์ค่ะ ต่อไปนะคะการเขียนจดหมายกิจธุระหมายถึงอะไรเอ่ยเป็นการเขียนจดหมายบุคคลหนึ่งไปยังบุคคลหนึ่งเพื่อติดต่อเรื่องราวธุรการงานต่างๆที่ไม่เกี่ยวกับการแสวงหาผลกำไรเชิงการค้ามีรูปแบบการเขียนตามแบบของหนังสือราชการเช่นจดหมายลาหยุดเรียนจดหมายสมัครงานค่ะอ่าเห็นไหมคะ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับเราก็คือจดหมายลาหยุดเรียนนะคะ จดหมายกิจธุระนะคะเป็นจดหมายที่เขียนติดต่อถึงบุคคลหน่วยงานอย่างเป็นทางการเพื่อแจ้งรายละเอียดถึงกิจกรรมต่างๆการนัดหมายการสมัครงานจดหมายลากิจจดหมายลาป่วยเนื้อหาของจดหมายประเภทนี้จะเกี่ยวกับการนัดหมายขอความอนุเคราะห์เชิญชวนจดหมายขอบคุณ เราจะใช้ภาษาเป็นทางการนะคะ มีสองรูปแบบคือ จดหมายกิจธุระแบบทางการ กับจดหมายกิจธุระแบบไม่ทางการค่ะ คำขึ้นต้นและคำลงท้าย แล้วรวมถึงการใช้สรรพนามแทนบุคคลในการเขียนจดหมายกิจธุระนะคะ คำขึ้นต้น เรียน เรียนคุณครูประจำชั้น ป สามทับสอง ป สี่ทับสอง ที่เคารพนะคะ คำลงท้ายขอแสดงความนับถือ หรือด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ หากเราเขียนจดหมายถึงครู ต้องลงท้ายว่าด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ สรรพนามแทนบุคคล หากแทนผู้เขียนก็ต้องใช้คำว่าผม กระผม ดิฉัน ฉัน ข้าพเจ้า นักเรียนจะมาใช้คำว่าหนูไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่เป็นทางการนะคะ ส่วนผู้รับก็ท่าน ครู คุณครู ต่อไปมาดูรูปแบบการเขียนจดหมายลานะคะ อ้าว เหมือนกันค่ะ องค์ประกอบนะคะ ส่วนแรกที่อยู่ วันเดือนปีที่เขียน คำขึ้นต้น เนื้อความจดหมาย คำลงท้าย ชื่อผู้เขียน และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคำรับรองของผู้ปกครองนะคะ ตรงนี้สำคัญที่สุดนะคะ ในการเขียนจดหมายลาครูนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายลาป่วยค่ะ อ้าว ดูในส่วนของที่อยู่นะคะ คุณครูให้นักเรียนดูจะไม่พูดถึงแล้วนะคะ วันที่วันเดือนปีที่เขียนจดหมายยังเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเรามาดูคำขึ้นต้นค่ะ เรียนคุณครูประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่หก ที่เคารพ ต่อไปเนื้อความค่ะ เนื่องด้วยกระผมมีอาการปวดหัวและอาเจียน ไม่สามารถมาเรียนได้ จึงขออนุญาตหยุดเรียนเป็นเวลาสองวัน ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อกระผมหายป่วยแล้ว จะกลับมาเรียนตามปกติ จึงเรียนมาเพื่อทราบ นี้ลงท้ายจดหมายลาป่วยนะคะ จำให้ดีนะคะ จึงเรียนมาเพื่อทราบ แล้วก็ ด้วยความเคารพอย่างสูง สมชายใจดี สิ่งสำคัญก็คือคำรับรองของผู้ปกครองค่ะ ขอรับรองว่าเป็นความจริง นายสงัดใจดี ผู้ปกครอง ต่อไปจดหมายกิจธุระค่ะ เหมือนกันค่ะ ส่วนของที่อยู่ วันเดือนปีที่เขียน คำขึ้นต้นเหมือนกับจดหมายลาป่วยค่ะ แต่เนื้อความล่ะคะ มาดูนะคะ เนื่องจากคุณพ่อจะพากระผมไปเยี่ยมคุณปู่กับคุณย่าที่ต่างจังหวัด ทำให้ไม่สามารถมาเรียนได้ จึงขอลาหยุดเรียนเป็นเวลาสองวัน ในวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อกระผมกลับมาแล้วจะมาเรียนตามปกติ จึงเรียนมาเพื่อ ขออนุญาตนะคะ นี่ ส่วนใจความส่วนท้าย เป็นจดหมายลากิจจึงเรียนมาเพื่อขออนุญาต แต่เมื่อกี้ลาป่วยคืออะไรคะ จึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะ นักเรียนต้องจำตรงนี้ให้แม่นยำนะคะ ต่อไปคำลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูง ธีรวัฒน์ใจดี และสำคัญเหมือนกันเลยค่ะ จะต้องมีคำรับรองจากผู้ปกครองค่ะ ขอรับรองว่าเป็นความจริง นางราตรีใจดี ผู้ปกครองค่ะ ต่อไปนะคะ การเขียนจดหมาย จดหมายเป็นงานเขียนที่มีรูปแบบโดยเฉพาะ จดหมายของหน่วยราชหน่วยงานราชการ และหน่วยงานเอกชน มีส่วนประกอบสามส่วนได้แก่ส่วนหัวเรื่อง ส่วนเนื้อเรื่อง และส่วนท้ายเรื่อง จดหมายราชการ จดหมายธุรกิจ ก็จะมีข้อกำหนดเรื่องการใช้ถ้อยคำในจดหมาย และการใช้ซองจดหมายที่เป็นแบบแผนชัดเจนนะคะจดหมายกิจธุระจำได้ไหมคะ เป็นจดหมายที่เขียนเพื่อติดต่อธุระทางการค้า ทางการเงิน เศรษฐกิจ เช่นจดหมายถึงบริษัทเพื่อขายสินค้า จดหมายราชการก็คือ จดหมายที่ทางราชราชการมีไปถึงบุคคลหน่วยงานของรัฐ และหน่วยงานเอกชนในทุกเรื่องทุกกรณีค่ะ มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทบทวนความจำจดหมายส่วนตัว ส่วนแรกนะคะ ที่อยู่ค่ะ ตรงนี้หนึ่งนิ้วก็คือจากขอบกระดาษ วันเดือนปีตรงกับกึ่งกลางค่ะ คำขึ้นต้น ถัดมาหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็เนื้อความของจดหมายเราต้องย่อหน้าก่อนนะคะ ย่อหน้า นะคะ จะไม่ตรงกับคำขึ้นต้นนะคะ เข้ามานิดนึง เขียนจนจบบรรทัด บรรทัดต่อไปจะตรงกับคำขึ้นต้น เขียนจนหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีย่อหน้าที่สอง คำลงท้าย ลงชื่อผู้เขียน ต่อไปนะคะ เรามาทบทวนความจำจดหมายส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ จำได้ไหมคะ หากผู้รับ เป็นพ่อแม่ เป็นญาติผู้ใหญ่ ขึ้นต้นว่า กราบเท้า คุณพ่อคุณแม่ที่เคารพค่ะกราบเท้าคุณตาที่เคารพ คำลงท้ายก็เหมือนกันค่ะ ด้วยความเคารพอย่างสูง สรรพนามแทนบุคคลที่เป็นผู้เขียนเหมือนกันนะคะ แตกต่างที่สรรพนามที่ใช้แทนผู้รับค่ะ แต่หากผู้รับเป็นพระสงฆ์คำขึ้นต้นจะใช้คำว่านมัสการ และลงท้ายว่าขอนมัสการมาด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ส่วน สรรพนามแทนผู้เขียนก็ต้องสุภาพมากขึ้นนะคะ ผู้รับก็จะแทนว่าพระคุณท่าน ท่านพระคุณเจ้า แต่หากผู้รับเป็นเพื่อนเป็นน้องก็ใช้คำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีหนูนาเพื่อนรัก และก็คำลงท้ายรักและคิดถึง ส่วนสรรพนามแทนผู้เขียนก็เราฉันผู้เล่นชื่อเล่นนะคะ เราจะไม่ใช้คำมึงนะคะ เพราะว่าไม่สุภาพนะคะ แล้วก็ผู้รับก็เธอคุณชื่อเล่น เราจะไม่ใช้คำที่ไม่สุภาพนะคะ ต่อไปมารยาทในการเขียนจดหมายเรามาดูกันนะคะหนึ่ง คำขึ้นต้นต้องเหมาะแก่ฐานะและตำแหน่งหน้าที่ สอง จ่าหน้าซองต้องครบถ้วนชัดเจน หากไม่ชัดเจนเกิดอะไรขึ้นคะ บุรุษไปรษณีย์ไม่สามารถที่จะไปส่งจดหมายให้เราได้ค่ะ ต่อไปค่ะ การวางรูปแบบจดหมาย ควรจัดวางให้มีสัดส่วนพอเหมาะกับหน้ากระดาษ ตามรูปแบบของจดหมายแต่ละประเภท ต่อไปเราจะต้องใช้กระดาษและซองเรียบร้อยสีสุภาพค่ะ คำลงท้ายล่ะคะ เราจะต้องใช้ให้ถูกต้องและเหมาะแก่ฐานะและบุคคลที่เราติดต่อด้วยสำนวนภาษาที่ใช้ในการเขียนนะคะ เราต้องคำนึงถึงความสุภาพค่ะ เขียนถูกต้องด้วย เหมาะแก่ฐานะและความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลค่ะ ภาระงานของนักเรียนวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนจดหมายถึงเพื่อนสนิทในห้องเรียน นะคะ เราไม่ต้องบอกเขา เราจะทำให้เขาประหลาดใจ เรารักใครเราก็เขียนจดหมายนะคะ ในห้องเรานี่แหละนะคะ ห้ามไปห้องอื่นนะคะ เล่าประสบการณ์ของนักเรียนช่วงปิดภาคเรียนของตนเองให้เพื่อนฟัง นะคะ แล้วใส่ซองจดหมาย ส่งให้เพื่อนตามที่อยู่ของโรงเรียน สำหรับโรงเรียนของเรา นักเรียนก็สมมุติว่าส่งเด็กหญิงพรจันทร์ ปรุงปลื้ม ชั้นป สี่ทับสอง โรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้าง ตำบลท้ายช้าง อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา แปดหมื่นสองพัน นะคะ นั่นการเขียนจ่าหน้าซองนะคะ แล้ว เสร็จแล้วนะคะ ทำทักษะภาษาหน้า เก้าสิบสอง ข้อที่สี่ และหน้า เก้าสิบเจ็ด ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง เขียนจดหมายถึงเพื่อน ต้องใช้กระดาษที่ไม่ฉูดฉาด ตัดขอบกระดาษ หรือจะใช้กระดาษรายงานก็ได้ แต่เราไม่ฉีกกระดาษที่ขาดวิน แหว่งนะคะ ถือว่าไม่สุภาพ แล้วเขียนให้เรียบร้อย ส่งมา ส่ง ส่งผ่านตู้ไปรษณีย์เลยนะคะ แล้วคุณครูจะรอรับจดหมาย เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า ใครจะได้รับจดหมายบ้าง หากได้รับแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้คะแนนผู้ที่ส่งมา เพราะฉะนั้นหากเราไม่ส่งจดหมายถึงเพื่อน เราจะมีคะแนนไหมคะ ไม่มีนะคะ อ้าว หากนักเรียนไม่เข้าใจในส่วนไหน นักเรียนก็สามารถย้อนคลิปวิดีโอดูอีกครั้งนะคะ โดยเฉพาะอาจจะดูในช่วงตัวอย่างของการเขียนจดหมายถึงเพื่อนก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบใจนักเรียนทุกคนมากที่ตั้งใจเรียน ตั้งใจฟังครูนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ